สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันจันทร์ครับตรงกับวันที่สิบเก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะล้อมวงเข้ามา รายการบุญรวีตีข่าวก็เป็นภาคสองครับบ่ายๆเย็นๆต่อจากภาคเช้าตีห้าครึ่งนั่นก็คือ ข่าวทะลุไมค์ ข่าวทะลุไมค์ครับจะไม่ให้พลาดรายการนี้กดติดตามไว้กดติดตามไว้และก็กด กระดิ่งกดแชร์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  ท่านจะได้ ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข่าวสารที่เป็นจริง ข่าวสารที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาครับ เรื่องของโควิดวันนี้ อัปเดตกันหน่อยอัปเดตกันหน่อย เมื่อก่อนเที่ยงวันนี้นะครับสบคแถลงว่า ตายเพิ่มอีกสามคนครับ รวมทั้งหมดเป็นสี่ศพด้วยกัน บางรายเนี่ยไม่รู้ตัวว่าติดโควิดตายแล้วถึงรู้ มันเป็นยังไงล่ะครับ แล้วไปโรงพยาบาลหรือเปล่าไปหาหมอหมอว่ายังไงอยู่ๆตายแล้ว ตรวจแล้วบอกว่าเป็นโควิด อย่างนี้คนใกล้ชิดมีปั่นป่วนกันใหญ่เลยครับเนี่ย วันนี้ครับติดเชื้อหลักพัน หลักพัน เหมือนเดิมครับ สี่ห้า วันมานี่ติดเชื้อหลักพัน วันนี้สิบเก้าเมษายนติดเชื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยแค่ หกแสน กว่าคน หกแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน ป่วยอยู่นอนพะงาบพะงาบอยู่นี่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนครับ ที่รับวัคซีนไปแล้วเนี่ย หกแสน กว่าคนเนี่ย หกแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อย หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นี่หมายความว่ายังไม่ครบยังไม่ครบสองโดสนะครับ ยังไม่ครบสองโดส ครึ่งหนึ่ง ก็ประมาณ สามแสน ประชากรไทยมีหกสิบเจ็ดล้าน แล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมครับยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับแล้วเราจะเปิดการเลือกตั้งในจุลายในกรกฎาคม เวลานี้ในยุโรป เขาวิพากษ์วิจารณ์กันแซดหมดในบรรดาบริษัท ท่องเที่ยวทั้งหลายจัดทัวร์ทั้งหลาย ก็คุยกับผมเขาบอกเขาไม่กล้า แล้วยิ่งคุณประยุทธ์เนี่ยปากดีนักออกไปพูด ไปโพธนาว่าเวลานี้ฉีดวัคซีนได้ห้าหกแสนมีคนตายเท่านี้วัคซีนยังหาซื้อไม่ได้แล้วก็มาอ่านรายชื่อวัคซีนให้ชาวบ้านเขาอ่านผิดอ่านถูกแล้วตอนท้ายก็บอกไงบอกว่าสั่งซื้อไปแล้วเขาจะขายหรือไม่ไม่รู้ เขาจะขายหรือไม่ไม่รู้ ถามว่าวัคซีนเขามีไหมมีแต่เขาไม่ขายทำไมถึงเขาไม่ขายล่ะครับ ทำไมถึงเขาไม่ขายมันเกิดจากอะไรผมพูดหลายครั้งหลายวันแล้ว พี่น้องประชาชนตรองดูก็แล้วกัน คิดดูก็แล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือการคว่ำบาตรทางวัคซีน เป็นการคว่ำบาตรประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยถูกคว่ำบาตรหมายความว่าจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ตรงนะเป็นการการคว่ำบาตรรัฐบาล เขาไม่คว่ำบาตรคนไทยเขาคว่ำบาตรรัฐบาล เพราะรัฐบาลเนี่ย ประพฤติ มิชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องของการปกครองเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจเป็นเรื่องของการคุกคามคุกคามสิทธิเสรีภาพซึ่งมีเรื่องราวร้องเรียนเต็มไปหมดอยู่ใน ยู เอ็น ใน อี ยู ใน ยู เอส เอ ในสหประชาชาติในสหภาพยุโรปในสหรัฐอเมริกาเต็มไปหมดครับ รอวันที่เขาจะชำระสะสาง แล้วดูกันแล้วกัน ผมจะเฝ้าดูวันที่ยี่สิบสี่ที่เขาประชุมอาเซียนเนี่ย เขาประชุมอาเซียนเนี่ยไอ้มินออนไลน์มันบอกมันจะไปประชุม แล้วคอยดูอาจจะถูกจับกลางที่ประชุม เพราะมันคือผู้ร้ายมันฆาตกรมันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ซึ่งมันมีคดีตั้งแต่โรฮิงญาแล้ว แล้วตามดูกันอาจจะเกิดข่าวใหญ่ในวันนั้นถ้าเขาไปจริง นี่คือเรื่องราวที่เล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ฉะนั้นที่ประยุทธ์บอกว่า ได้สั่งซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะขายหรือไม่ เขาจะขายหรือไม่นั่นท่านลองทายดูสิ ท่านลองทายดูถ้าเขาขายแล้วป่านนี้เราก็ได้วัคซีนมาแล้ว ไอ้วัคซีนที่สั่งซื้อ ก็คือชิโนแวค ชิโนแวคเข้ามาและก็ล็อตสอง ไอเอสตราเซเนกาก็เข้ามาแล้วบ้างแล้วแล้วเดือนมิถุนาเขาบอกอีกหกสิบเอ็ดล้านโดส หกสิบเอ็ดล้านโดสของแอสตราเซเนกา ผมตะโกนถามวันนี้ว่ารัฐบาลแหกตาดูบ้างไหม ว่าหลายประเทศยักษ์ใหญ่ในโลกเนี่ยเขาไม่ใช้แล้ว เพราะมันเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ในสหรัฐอเมริกาเขาโยนทิ้งเป็นกอง ในสหภาพยุโรปยี่สิบแปดประเทศโยนทิ้งเป็นกองในแคนาดาโยนทิ้งเป็นกอง แล้วเรายังจะสั่งซื้ออีกหรือครับ หรือว่ามีใครบางคนไปรับเปอร์เซ็นต์มาแล้วไปรับคอมมิชชั่นมาแล้ว มีหรือเปล่า ผมเนี่ยเป็นคนซอกแซกเป็นคนชอบตะโกนถาม เป็นคนอยากรู้เพราะเราเป็นสื่อเราต้องการที่จะ ถามไถ่ให้มันรู้เรื่อง ให้มันรู้เรื่องนี่คือสื่อทาง YouTube ถ้าเป็นสื่อยักษ์ใหญ่หนังสือพิมพ์ทีวงทีวีนี่เขาไม่สนใจหรอกครับ เขาไม่สนใจ นะ เอาจริงๆ เจาะจริงๆคุยจริงๆและก็ สอบมาจริงๆสืบมาจริงๆประเด็นนี้เป็นประเด็นข่าวสืบสวน จริงไม่จริงไม่รู้หรอก แต่ทำไมถึงไม่ขายประเด็นเนี้ย ประเทศอื่นเนี่ยเขาไปไกลแล้ว อย่างอิสราเอลเนี่ยเป็นข่าวให้เรา อิจฉาเขาว่างั้นเถอะ เป็นข่าวให้เราอิจฉาเขาเวลานี้เขาเลือกสวมแมสนะครับ เขาเลือกสวมแมสแล้วเมื่อวานนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขของอิสราเอลเขาออกมาแถลง บอกบ้านผมเนี่ย เลิกสวมแมส เพราะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เลยแล้ว ประเทศไทยยังอยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เขาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้แล้วเขาฉีดไปครึ่งประเทศแล้ว ถามว่าเขาร้ายแรงมันก็ติดเชื้อตั้งเกือบครึ่งล้านนะครับ ติดเชื้อแปดแสนตายเท่าไหร่ครับตาย หกพัน คน ถ้าเราไม่ทำวันนี้วันนี้เราตายหนึ่งร้อยสี่คนมันจะตายเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะนอนพังงาบพังงาบอยู่อีก สี่หมื่น กว่า นี่แหละครับอิสราเอลก็ติดเชื้อแปดแสนคนตายไปแล้ว หกพัน กว่าคน และทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนหลังสงกรานต์มาสิบห้าเมษายนอิสราเอลก็ติดเชื้อวันละแค่ร้อยกว่ารายร้อยกว่าราย รักษาอยู่แค่ สองพัน ของเรารักษาอยู่ สี่หมื่น กว่า นะ เขาฉีดวัคซีนไปห้าล้านคน ประชากรเขามีเก้าล้านคน และ วัคซีนยี่ห้ออะไรที่เขาฉีดไป ที่สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ในยี่ห้ออะไร คือยี่ห้อ BioNTech BioNTech ครับและยี่ห้อไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นเราสั่งไฟเซอร์เข้ามาก็ได้ถ้าเราเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาเราเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาไหม เราเป็นพันธมิตรกับสหภาพยุโรปไหมเรามีสถานทูตซึ่งกันและกัน แต่พันธมิตรเวลานี้เหมือนกับเราไม่เป็น ถามเอ๊ะเรามีรัฐมนตรีต่างประเทศไหมเนี่ยหายไปไหน ดอนดอนอะไรนะ ดอนสอนระเบียบอ๋อดอนสอนระเบียบพี่ดอนแกป่วย อ๋อปรมัตถ์วินัยหายไปไหนหายไปไหนพี่ดอนเขาถามถึงรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ดรอาทิตย์อุไรรัตน์ นะพระคุณเจ้าถามถึงนายกไอ้นายกไม่หายหรอกวันก่อนก็ออกมา มาร่ายยาวให้เราฟังว่ามีวัคซีนยี่ห้ออะไรบ้าง นะไวเซอร์ไวเซอร์ไวเซอร์เซอร์ไปเซอร์มาเนี่ยเขาบอกก็ดี นะเขาฉีดสร้างภูมิคุ้มกันได้ ส่วนไอ้สปุตนิกไฟเนี่ย อ่านให้ถูกนะคนมันจ้องจับผิดอยู่สปุตนิกไฟของรัสเซียเนี่ย ก็เขาบอกว่าดีนะแต่ก็ยังไม่แน่ ยังไม่แน่ ดูข่าวคราววันนี้ นะดูข่าวคราววันนี้ทางด้านสื่อ ทางด้านสื่อนะครับ วิกฤตโควิดพุ่งพรวดครูเที่ยวผับแพร่เชื้อป่วย ป่วยกระนาวครับ และก็ อันนี้เดลีนิวนะครับข่าวสดข่าวสดบอกว่าบุรีรัมย์วุ่นตายโควิด นะเพราะไปเที่ยวบาร์มาหนุ่มเที่ยวบาร์ตายโควิด แล้วตายโดยไม่รู้ว่า ผู้หญิงอ่ะตายโดยไม่รู้ว่า ตัวเองป่วยโควิด มันน่าตกใจไหมล่ะ แต่เรื่องที่จะคุยวันนี้ เก้าแสนใกล้บ้าครับ คือมันน่าบ้าผมก็เองก็ใกล้บ้ามันน่าบ้าครับเพราะคุณบริหารราชการหน่อมแนมอย่างเงี้ยมันน่าบ้าไหม นี่ยังไม่ได้บอกว่าฆ่าตัวตายเท่าไหร่นะ เก้าแสนใกล้บ้าไวรัสจันโควิด ไวรัสจันโควิดที่เราให้มันใกล้บ้านอนาถแท้ Thailand แดนสยาม ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่โมเมพูดต้องมีข้ออ้างอิงต้องมีหลักฐาน พูดเลอะๆไม่ได้พูดลอยๆไม่ได้ แพทย์หญิงพันวิพิมล วิปุลากรครับ คุณหมอพันพิมลเนี่ยเป็นอธิบดีกรมสุขภาพจิตบอกว่าจากการติดตามสุขภาพจิตคนไทยพบว่ามีความเครียดเพิ่มขึ้น ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาและมีนา ความเครียดคนไทยลดลงแต่เมื่อเข้าสู่การระบาดระลอกที่สามในเดือนเมษายนคนไทยก็เครียดเครียดเครียดมากขึ้นนี่หมอพันพิมลนะครับอธิบดีกรมสุขภาพจิตเธอกล่าวว่าอย่างนี้นะ เอ่อเริ่มเมษายนคนก็เครียดมากขึ้นเครียดเครียดเครียดภาวะซึมเศร้า เหนื่อยหน่ายท้อแท้ มันก็สูงตามไปด้วย คือคนเรามันเครียดอ่ะ พอเครียดก็ท้อแท้สิ้นหวังซึมเศร้า พอซึมเศร้าแล้วบ้าเลยครับ จะเห็นบางคนไปกระโดดสะพาน แม่น้ำเจ้าพระยาตายบางคนผูกคอตายบางคนประชดชีวิตให้กลับบ้านไม่มีข้าวสารจะหุงกินยิงตัวตายโป้งโป้งโป้ง บางคนดูแล้วเฮ้ยไปไม่ไหวเว้ยค้าขายขาดทุนมันไม่มีอะไรดีขึ้นมา วันก่อนที่ไหนชลบุรีหรือสมุทรปราการ ฆ่าตัวตาย บางคนมาโรคมาอะไรมาแบบฮิตติดลมบนเอาเตาอังโลไปตั้งในรถแล้วก็จุด แล้วนั่งแม่งในรถอะตายคารถ ตายคารถ นี่ก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในยุค ที่มาเจอกับ ไวรัส ไวรัสจันโควิดเนี่ย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าคุณหมอพันธ์พิมลบอกว่าพอเป็นโรคเครียดมากๆก็มีภาวะซึมเศร้าเหนื่อยหน่ายท้อแท้ก็ขึ้นสูงตามไปด้วย จากการคัดกรองเชิงรุกของกรมสุขภาพจิตตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้าเมษายนที่ผ่านมา แปดแสนสาม ครับ อย่างที่ผมบอกเกือบ เก้าแสน ใกล้บ้านนะ แปดแสนสาม แปดแสนสาม ต้องไปหาหมอนะ แสดงว่าคุณมีอาการทางจิต มีอาการทางประสาทมีอาการทางเคมีในสมอง แล้วปรากฏว่า ไปพบไอ้คนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยที่มีภาวะความเครียดสูงมีความเสี่ยงเป็นไปโรคซึมเศร้า และมีทำร้ายตัวเองเนี่ย สามหมื่นแปดพัน คน เอาฟังไว้ประยวย สามหมื่นแปดพัน คน กรมสุขภาพจิตเขาก็ติดตามดูครับติดตามดูแล้ว ก็มีไอ้ สองหมื่น คนเนี่ยอยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างเฝ้าดูแล้วก็เฝ้าติดตามอีก หมื่นเจ็ดพัน นี่คือข่าวจากกรมสุขภาพจิต ถามว่าเราก็ต้องดูไหมเราก็ต้องเห็นใจในยามยาก เขามีความสุขดีเขาจะไปฆ่าตัวตายทำหอกอะไรล่ะครับ เขามีความสุขดีประสาทเขาก็ดี เคมีในสมองมันก็ดี ทุกอย่างก็ละลื่นลื่นเริง ลื่นเริงไม่ได้สงกรานต์สองปีแล้วมันลื่นเริงไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นก็เกิดไอ้อย่างที่ว่านะไวรัส ไวรัสจันโควิดอย่างที่ว่า มันเกิดขึ้นมาทุกคนก็เครียดกลัวจะติดลูกติดหลานติดแม่อยู่กรุงเทพกลับไปสงกรานต์ไปหาพ่อหาแม่ปรากฏตัวเองติดแล้วไม่รู้ ดารองดาราติดเยอะแยะหมดแล้วก็ไปติดลูกน่าสงสาร มันไม่เคยมีไอ้โควิดติดลูกครับ มันไม่เคยมีจันโควิดติดลูกแต่เวลานี้มันไปติดลูกลูกของพวกดารงดาราดาวตลกนักแสดงทั้งหลายเนี่ย มันติดเด็กฮะ แล้วเด็กเนี่ยถ้ามันลงปอด ก็ลำบากเหมือนกัน แล้วทรมานด้วย ถ้าเป็นลูกเป็นหลานใครจะมีความรู้สึกยังไง เอาความรู้สึกของพี่น้องประชาชนมาวัดสิครับรัฐบาลชุดนี้ ท่านอยู่นั่งบนหัวประชาชนหรืออยู่ในหัวใจประชาชน ถ้าอยู่ในหัวใจประชาชนเนี่ย เอาความรู้สึกของประชาชนวัดสิครับ ฉะนั้นมันไปไม่รอดแล้ว ผมว่าไปไม่รอดแล้วเพราะว่าถูกคว่ำบาตรทางวัคซีนไปแล้ว เขาไม่ได้คว่ำบาตรคุณเป็นทางการ แต่การกระทำของสภาพยุโรปก็ดีสหรัฐอเมริกาก็ดีที่เขาไม่ยอมขายไฟเซอร์กับคุณ และเขาไม่ยอมขายไอ้สปุตนิกไฟหรือว่า ไบโอเทคอะไรก็แล้วแต่ เพราะ เขารู้ครับ เขาเห็นเขาอ่านรัฐธรรมนูญ เขาดูความเป็นไป เวลานี้เกิดอะไรขึ้นที่ต่างประเทศแวบเดียวรู้เรื่อง ผมนั่งพูดอยู่อย่างนี้คนดูผมทั่วโลก คนชมทั่วโลกคนดูทั่วโลกและยิ่งในรายการตอนเช้า รายการข่าวทะลุไมค์ด้วยแล้ว รวมทุกคลิปเนี่ย ไม่ได้คุยแต่เล่าให้ฟัง สี่ห้าแสนมีทุกวัน คลิปละแสนฝ่าไม่กี่ชั่วโมงขึ้นแสนฝ่าเพราะอะไรเพราะเราเอาความจริงมาพูดเราใช้ภาษาชาวบ้านเราสื่อกับพี่น้องที่เป็นรากหญ้าได้ ผมถึงบอกว่ารายการนี้รายการแบกระดินยังไง ไม่มีพิธีรีตอง เอาเรื่องยากๆเอาเรื่องวิชาการมาคุยให้มันง่ายเข้า ให้พี่น้องได้เห็นว่าเฮ้ยนี่มันจะบ้ากันทั้งประเทศแล้ว มันจะบ้ากันทั้งประเทศไม่ใช่บ้าเฉพาะคนที่เป็นนายก ที่อ่านผิดอ่านถูกทำนู่นทำนี่อารมณ์ดีก็ดีอารมณ์ไม่ดีก็เฮ้ยวุ่นวายพาพาโบอย่างนี้มีแห่งเดียวในไทยแดนแดนสยามใน Thailand แดนสยามมีอย่างเดียว มีประเทศเดียวเท่านั้นนะครับที่นายกเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมไม่คุยกับเขา หาซื้อวัคซีนไม่ได้ไปบอกว่าซื้อไปแล้วสั่งซื้อไปแล้วไม่รู้เขาจะขายเราหรือเปล่า ก็นายกยกหูคุยสิ คุยภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ภาษาจีนไม่ได้ก็คุยภาษาดาวอังคารนะ ฮะคุยภาษาดาวอังคารเขาฟังได้เปล่าไม่รู้นะ นี่ก็คือความบกพร่องของประเทศไทย ที่ยึดอำนาจมาแล้วก็สืบทอดอำนาจ แทนที่จะให้รัฐธรรมนูญปีหกสิบมาเป็นประชาธิปไตยก็สืบอำนาจต่อ ผมถึงบอกว่าพอแล้วไง ก็เลยมีการเขา เขาเขย่ากันใต้ดิน ขณะที่ มีโควิดมาเนี่ยเขาก็เขย่ากันใต้ดินบอกเฮ้ย มันต้องเห็นแก่ประเทศชาติ ก็มีอาจารย์คนหนึ่งเขาก็มาบอกเฮ้ยมีคนไปคุยกับด็อกเตอร์โทนี่แมวสามครั้งแล้ว เรารักกันเราเราทำเพื่อบ้านเมือง เปลี่ยนนายกไหม นายกจะเปลี่ยนได้ เขาก็ลือกันเขาก็บอกเขาอยู่ที่คนสองคน คือในชวนกันในชวนกันในเนวิน ไม่ใช่ในช่วยในชวนในชวนกันในเนวินถ้าในชวนบอกเฮ้ย อุดถอน เนวินบอกให้หนูถอนออกมา จบไหมประยุทธ์ ลอยแพไหม ลอยแพไหมใครที่ดูรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ จะเห็นว่าประยุทธ์นั่งแพลอยแพแล้ว ลอยแพแล้ว นะกลมเกลียวกันคือ อภิสิทธิ์ไม่ใช่ว่าดีที่สุดแต่ณยามนี้ก็ดีกว่าประยุทธ์ ดีกว่าประยุทธ์ครับ อย่างน้อยก็เจรจาตะอวยกับฝรั่งมังค่าเขาได้เพราะอีเป็นนักเรียนออกซฟอร์ด มันยังคุยเขาได้และถ้าเปลี่ยนนายกมาอภิสิทธิ์ก็มีภาพพจน์ที่ไม่อยากสืบทอดอำนาจ ปฏิเสธการสืบทอดอำนาจเมื่อตอนหาเสียง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงจะมีเรื่องอื่นอะไรเยอะแยะอาจจะไม่พอใจใครบางคนผมรู้ มันจะเอาพอใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ แต่ณบัดนี้เนี่ย ในสภาเนี่ย ในฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเนี่ย เหลืออีกสองคนเท่านั้นที่เป็นแคนดิเดตนายกก็คืออนุทินกับอภิสิทธิ์ ประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกพรรคพลังประชารัฐเมื่อประยุทธ์ลาออกไปหรือเป็นลมไปหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นยุบสภาต้องคืนอำนาจประชาชนไปเลือกใหม่แต่ถ้าประยุทธ์เห็นกับประเทศชาติลาออกซะ แล้วก็เลือกคนใหม่เข้ามาจะเอาใครไม่จำเป็นต้องสองคน แต่เวลานี้มันอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล ในพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องยอมพรรคห้าสิบเสียงอย่างประชาธิปัตย์ต้องยอมพรรคห้าสิบกว่าเสียงอย่างภูมิใจไทย ให้ไปเป็นแกนนำบ้าง แล้วก็อยู่อีกสักสองปีไม่ถึงสองปีดีแล้วทำรัฐธรรมนูญให้มันจบให้มันเป็นประชาธิปไตยแล้วทีนี้ ยกหูคุยกับสภาพยุโรป เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาเจรจากับเราแล้วก็ช่วยเหลือเราเหมือนเดิม ช่วยเหลือเราเหมือนเดิม จี เอส พี ที่เคยตัดไว้ก็ยกเลิกไปไม่ตัดแล้วสหรัฐก็ไม่ตัดแล้ว มันคุยกันได้ เพราะประเทศเราเป็นประเทศด้อยพัฒนาเราก็ เราก็ขึ้นชั้นไปเป็นประเทศกำลังพัฒนา นี่คือไอ้เข้ขวางคลองที่มันขวางคลองอยู่นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้รังเกียจเกลียดฉันคุณประยุทธ์แต่เราพูดในภาพรวมของบ้านเมือง ในภาพรวมของบ้านเมืองคุณประยุทธ์ไม่ต้องกลัวว่าขี้ไว้เยอะแล้วลุกเขาจะจะมาเช็ดขี้หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าไปคิดไกลถึงขนาดนั้น ไม่มีใครเขาไปแก้แค้นอะไรหรอกครับทุกคนเห็นแก่ประเทศชาติ อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าถ้าเปรียบเทียบกัน คุณอภิสิทธิ์ก็ยังดีกว่าประยุทธ์อนุทินก็ยังดีกว่าประยุทธ์เพราะมาจากประชาชน เข้าใจประชาชนเห็นรู้เห็นความทุกข์ร้อนของประชาชน ฉะนั้นผมถึงบอกไง ว่า ถ้ายังดำเนินไปอย่างนี้ มันก็ยังฉีดวัคซีนไม่ได้ เมื่อฉีดวัคซีนไม่ได้การท่องเที่ยวมันก็ไม่กลับมา เวลานี้เขาพูดกันให้แซดไปหมดในต่างประเทศว่าจะเอาการท่องเที่ยวมารัฐบาลก็จะเปิดจุลายนี้อะไรกรกฎาคมนี้จะเปิดการท่องเที่ยวเขาบอกเขาไม่มา เขาไม่มา แล้วก็องค์การอนามัยโลกบอกว่าเอางี้ไหม รัฐบาลกล้ารับประกันไหม หนึ่งล้านเหรียญ ใครที่มาตายมาติดโควิดในประเทศไทยต้องจ่ายเขาหนึ่งล้านเหรียญแล้วเวลาเขาเข้ามา เขาจะมีวัคซีนพาสปอร์ตมาโชว์บอกให้ผมฉีดแล้วนะวัคซีนพาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ตเข้ามาได้เข้ามาได้ไม่ต้องกักตัวเข้ามาเข้ามาเข้ามา แล้วก็เที่ยวกัน แต่เวลานี้ข่าวมันออกไปที่ภาพพจน์เสียบอกคนไทยไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย เขาก็ไม่กล้าเข้ามา บอกจะให้เข้ามาเข้ามาได้แต่รัฐบาลต้องค้ำประกันเขาว่าถ้าเขาติดโควิดในประเทศไทยต้องจ่ายหนึ่งล้านเหรียญกล้าทำไหม เวลานี้เขาพูดกันให้แซดในยุโรป ผมคุยกับเขาเมื่อเช้านี้ คุยกับบริษัทพวกนี้ ถ้ารัฐบาลค้ำประกันเขาได้เขาถามบุญรวีว่ารัฐบาลเขากล้าไหมผมบอกเขาคงไม่กล้าหรอก จะกินยังไม่มีเลยเวลานี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านจะแดกยังไม่มีเลยเหลือเงินแค่อีก สองแสนสี่หมื่น ล้าน หยิบนู่นหยิบนี่มาไม่เกิน สามแสนล้านกู้มาหนึ่งล้านล้านแล้วคราวนี้ ไม่ปิดประเทศกลัวจะต้องไปจ่ายเพิ่มอีกจะต้องไปกลัวไปจ่ายอีกยังไงก็ต้องจ่ายเพราะหาเงิน ให้เขาไม่ได้ให้ประชาชนไม่ได้จะปล่อยให้พี่น้องประชาชนเขาอดอยากไง งานก็ไม่มีให้เขาทำก็เห็นกันอยู่ว่ามันตกงานกันเยอะ ฉะนั้นความเหลื่อมล้ำที่เกิดในประเทศเนี่ยมันเป็นการเหลื่อมล้ำที่สูง ความเสมอภาคไม่มีหลักธรรมาภิบาลไม่มีหลักความยุติธรรมก็เป็นที่กล่าวฝัน เป็นที่นินทากันไปทั่วโลก เคสตัวอย่างก็ไอ้บอสกระทิงแดงนั่นแหละยังมีอีกหลายเคสครับ และเคสเรื่อง เรื่องของการคุกคามสิทธิเสรีภาพ ก็จะเห็นว่า เด็กๆคณะราษฎรถูกจับไปติดคุก หลายคนในอยู่ในซีกนี้ก็บอกเห็นด้วย เห็นด้วยบางคนก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้ ทำไมต้องทำขนาดนั้นก็ให้เขาออกมาต่อสู้สิ ก็ความเห็นหลากหลาย แต่ผมไม่แสดงความเห็นอะไรมากแล้วครับแต่พี่น้องก็ก็แสดงความเห็นกันไปแล้ว แต่ในซีกที่ต่างชาติน่ะ เขามองคนละมุมกับเรา เขามองคนละมุมกับเราเขามองเรื่องสิทธิเสรีภาพ เขามองเรื่องมนุษยชนครับเขามองอย่างนี้ ฉะนั้นเมื่อเขามองอย่างนี้เราจะอยู่ในโลกที่ต้องการมีเพื่อนต้องการมีเพื่อนไหม เราไม่ใช่จะเอาเพื่อนแต่จีนอย่างเดียว ไม่ใช่เอาเพื่อนแต่รัสเซียอย่างเดียว เอาเพื่อนอย่างนี้เขาเอาเปรียบเรา เขาเอาเปรียบเรา เราส่งออกไปเนี่ยน้อยแต่เราซื้อของเขามามาก แล้วเป็นไงเขาก็ได้ดุลการค้าเรา ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เราส่งออกไปล้านเหรียญแต่เขาซื้อของเราเนี่ยสองล้านเหรียญ เขาซื้อของมากกว่า มากกว่าครับไม่ขอโทษขออภัยเราส่งออกได้เงินมาเยอะกว่า แต่เขาซื้อของจากเราเนี่ย นะน้อยกว่า แสดงว่าเราได้เปรียบทางดุลการค้า เหมือนกับจีน เหมือนกับจีน จีนเนี่ยเขาซื้อของจากเราน้อย นะ แต่เราขายของให้เขาเนี่ย ขายของให้เขาน้อย ขายของให้เขาเนี่ยน้อย นะ คือขายของออกไปเนี่ยไม่เท่าไหร่ เขาซื้อของจากเราก็ไม่เท่าไหร่ สรุปแล้วว่า เขาซื้อของจากเมืองไทยไปน่ะน้อย นะฉะนั้นเราเสียเปรียบดุลการค้าจีน แต่เราได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐอเมริกา นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ก็ดูมาเห็นมา ว่าเราจะต้องมีพันธมิตรกับทุกประเทศแต่เราไม่มีพันธมิตร พันธมิตรเพื่อนซีเข้าใจรู้จักคำว่าเพื่อนซีเพื่อนตายไหมถ้าเราเป็นเพื่อนซีกันเนี่ย แน่นอนเขาช่วยฟรีก็ได้ เขาโยนทิ้งยังโยนทิ้งได้เลย แต่เราจะเอาของไอ้โยนทิ้งมาเขาก็ไม่ให้หรอก เขาไปทิ้งดีกว่าคือมันเหมือนกับดูถูกดูแคลนเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ผล เอสตราเซเนกาเนี่ยมันไม่ได้ผลเขาก็ไปโยนทิ้งเอาของไม่ได้ผลเนี่ยไม่มีคุณค่ามาให้เราเขาก็ไม่ให้ ไอ้ของพวกเนี้ย ไอ้วัคซีนพวกเนี้ยที่มันไม่ได้ผล ที่เขาโยนทิ้งในสภาพยุโรปในอเมริกาในแคนาดาเนี่ยแต่ไทยดันไปสั่งซื้ออีกหกสิบเอ็ดล้านโดสนี่ไปคิดกันดูก็แล้วกัน ไปคิดกันดูก็แล้วกัน นี่แหละครับพฤติกรรมของรัฐบาลเหล่านี้ มันทำให้พี่น้องคนไทยเนี่ยคิดมากนอนไม่หลับกลุ้มใจเอาที่ไหนกินไม่มีงานทำลูกหลานตกงานหมดอยู่ที่บ้านอดอยากปากแห้ง มันกลายเป็นคนจนมากขึ้นมากขึ้น ถึงขนาดที่ไปตรวจในสุขภาพจิตเนี่ยคุณหมอพันธ์พิมลบอกว่า แปดแสนสามหมื่น คนครับ คัดกรอง แปดแสนสามหมื่น คนคือเกือบ เก้าแสน คนเนี่ยทำไปทำมาใกล้บ้า ใกล้บ้าจากไวรัส ของประยุทธ์จันทร์โอชาโควิดนั่นแหละ นะจากไวรัสพวกนี้ ไวรัสพวกนี้ไม่ใช่ของประยุทธ์ นะแต่หมายความว่าประยุทธ์เป็นรัฐบาลประยุทธ์ก็ต้องหาทาง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหาทางปราบไอ้โควิดให้ได้แต่ดูพฤติกรรมรัฐบาลแล้ว มันไม่สามารถที่จะปราบลงได้ เพราะอะไร วัคซีนมันเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวจนวันนี้ ประเทศข้างเคียงเขาไปไกลแล้วพม่าเขายังฉีดมากกว่าเราลาวนี่เปอร์เซ็นต์แล้วคิดมากกว่าเรา แล้วก็ไอ้อะไรมาเลเซีย ถึงขนาดเขาจะฉีดให้นักท่องเที่ยวด้วยอ่ะคุณบินเข้ามาเลยแล้วผมฉีดวัคซีนให้สิงคโปร์คุณบินเข้ามาเลยฉีดวัคซีนให้ และก็ใน กัมพูชาฉีดไปล้านกว่าแล้ว ไอ้คนที่หนึ่งล้านน่ะสมเด็จฮุนเซนให้รางวัลไปแล้วสามแสนกว่าบาท แต่เมืองไทยยังฉีดไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่ห้าหกแสนโดส นะหกห้าหกแสนโดสก็ครึ่งคนคนมันต้องฉีดสองโดสใช่ไหม นี่คือความกลุ้มใจของพี่น้องประชาชน บางคนอาจจะไม่กลุ้มใจไปฉีดโชว์ใช้น้ำเกลือฉีดไม่รู้ใคร อาจจะไม่กลุ้มใจบางคนนะผมพูดบางคนนะอย่าไปร้อนตัว แต่สงสารพี่น้องประชาชนสิครับเขารับฟังข่าวว่าอย่างเนี้ยมันบ้าครับ ใกล้จะบ้าแล้วเพราะว่ามันมีความหวังอะไรไม่ได้เลยไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย ฝากให้คิดครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมบุญรวีตีข่าวช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ